ถ้าเราลองนึกภาพตามนะคะว่า ถ้าประเทศไทยเป็นเหมือนร่างกายของคนคนหนึ่ง เคยสงสัยไหมคะว่าอะไรคือกระดูกสันหลัง แล้วอะไรคือเส้นเลือดที่คอยหล่อเลี้ยงเราทั้งหมดคำตอบมันอาจจะซ่อนอยู่ในแผนที่ที่เราเห็นกันทุกวันนี้เองล่ะค่ะ
ใช่เลยครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าเอ่อผืนดิน สายน้ำแล้วก็ลมมรสุมที่แตกต่างกันมากๆเนี่ยมันปั้นแต่งให้ หก ภูมิภาคของไทยมีตัวตน มีวิถีชีวิตที่ไม่เหมือนกันเลยได้ยังไง ซึ่งข้อมูลที่เรามีวันนี้ก็หลากหลายมากครับ ทั้งบทสรุป เอกสารวิชาการ แล้วก็มีสคริปต์จากวิดีโอด้วย
เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือจะมาลองเชื่อมโยงจุดเหล่านี้เข้าด้วยกันนะคะ จากก้อนหินบนภูเขาสูง ไปจนถึงรสชาติของอาหาร เพื่อให้เห็นภาพใหญ่ว่าทำไมประเทศไทยถึงได้มีความหลากหลายที่น่าทึ่งขนาดนี้ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ
ลุยเลยครับ
โอเคค่ะ ขอเปิดด้วยภาพเปรียบเทียบจากแหล่งข้อมูลที่ดิฉันว่ามันทรงพลังมากเลย ที่บอกว่าเทือกเขาคือกระดูกสันหลังของประเทศ ส่วนแม่น้ำคือเส้นเลือด
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมากครับ เพราะโครงสร้างหลักของแผ่นดินไทยส่วนใหญ่เลย คือแนวเทือกเขาที่วางตัวในแนวเหนือลงใต้ ซึ่งมันไม่ได้ทำหน้าที่แค่กั้นแผ่นดินนะ แต่มันเป็นเหมือนผู้กำกับที่คอยสั่งการทุกอย่างเลยครับ ตั้งแต่ลมฟ้าอากาศไปจนถึงวิถีชีวิตของผู้คน
พอพูดว่าเป็นผู้กำกับบทบาทแรกที่แบบชัดเจนมากเลยก็คือ การเป็นเหมือนกำแพงธรรมชาติ
ใช่ครับ
อย่างทิวเขาตะนาวศรีที่กั้นไทยกับเมียนมา หรือทิวเขาพนมดงรักที่กั้นเรากับกัมพูชา มันคือเส้นเขตแดนที่ธรรมชาติสร้างไว้ให้เลย
และไอ้กำแพงธรรมชาตินี่แหละครับ ที่สร้างปรากฏการณ์สำคัญขึ้นมา อย่างในภาคตะวันตก ที่เราจะเห็นปรากฏการณ์ที่เรียกว่า เขตเงาฝนหรือ rain shadow ได้แบบชัดเจนสุด
อ๋อ เขตเงาฝน เคยได้ยินคำนี้บ่อยๆ ค่ะ แต่เอาจริง ๆ ก็ยังไม่ค่อยเข้าใจภาพรวมเท่าไหร่ มันทำงานยังไงกันแน่คะ
ๆ คืออย่างนี้นะครับ ลองนึกภาพตามนะฮะ ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เนี่ย มันก็อุ้มความชื้นมาจากทะเลอันดามันแบบเต็มที่เลย
ค่ะ
พอพัดมาเจอกำแพงสูงชันของเทือกเขาตะนาวศรีปุ๊บ มันก็ถูกบังคับให้ลอยตัวสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว
อือฮึ
ทีนี้พออากาศลอยสูง มันก็เย็นลง ความชื้นที่อุ้มมาก็เลยกลั่นตัวแล้วก็พุชเทลงมาเป็นฝนกระหน่ำฝั่งเมียนมาจนหมดเกลี้ยงเลยครับ
เหมือนภูเขามันบีบน้ำออกจากก้อนเมฆจนแห้งเลยว่างั้นเถอะค่ะ
ใช่เลยครับ พอเมฆก้อนเดิมเนี่ยลอยข้ามกำแพงมาถึงฝั่งไทย มันก็กลายเป็นลมแห้งๆ ที่แทบไม่มีฝนเหลือแล้ว ผลก็คือจังหวัดอย่างกาญจนบุรีหรือตาก จะมีฤดูแล้งที่ยาวนานกว่าฝั่งพม่าที่อยู่ห่างกันแค่นิดเดียว แบบหน้ามือเป็นหลังมือเลย
โห ภูเขาลูกเดียวกันแท้ๆ แต่สร้างสภาพอากาศคนละขั้วเลย แต่ถ้าเป็นภาคเหนือล่ะคะที่ภูเขาสูงแล้วก็ซับซ้อนกว่ามาก อย่างดอยอินทนนท์ที่เป็นจุดสูงสุดของประเทศ กำแพงที่นั่นมันสร้างผลลัพธ์ต่างออกไปไหมคะ
ต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยครับ ที่ภาคเหนือเนี่ยความสูงและความซับซ้อนของทิวเขา มันไม่ได้แค่สร้างเขตเงาฝน แต่มันสร้างความโดดเดี่ยวในเชิงภูมิศาสตร์ขึ้นมา
ความโดดเดี่ยว
ครับ ในอดีตการเดินทางข้ามไปมามันยากลำบากมาก ซึ่งความโดดเดี่ยวนี่แหละครับ กลายเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดอาณาจักรล้านนาที่ยิ่งใหญ่ และเป็นอิสระ สามารถพัฒนาอัตลักษณ์ของตัวเองได้อย่างเต็มที่
ทั้งภาษาคำเมือง อักษรตัวเมือง ศิลปะต่างๆ
ถูกต้องครับ วัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์มากๆ ก็เกิดจากตรงนี้แหละครับ
น่าสนใจมากค่ะ จากกำแพงที่สร้างความแห้งแล้งในภาคตะวันตก กลายมาเป็นเบ้าหลอมวัฒนธรรมในภาคเหนือ ทีนี้เราพูดถึงกระดูกสันหลังไปแล้ว ถ้าจะพูดถึงเส้นเลือดบ้างล่ะคะ เส้นเลือดเส้นไหนที่สำคัญที่สุดต่อร่างกายที่ชื่อประเทศไทย
โอ้โห คำถามดีมากครับ ถ้าให้เลือกเส้นเลือดแดงใหญ่หรือเอออร์ต้าเลยนะ ผมคงต้องยกให้แม่น้ำเจ้าพระยาครับ
เพราะอะไรคะ
เพราะมันไม่ใช่แค่แม่น้ำ แต่มันคือผู้สร้างที่ราบภาคกลาง ซึ่งก็คือหัวใจของอารยธรรมไทยเลยทีเดียวครับ ความยิ่งใหญ่ของมันเกิดจากการรวมพลังของแม่น้ำสี่สายจากขุนเขาทางเหนือ
ก็คือปิงวังยมน่าน
ใช่ครับ ไหลมารวมกันที่นครสวรรค์
แล้วพลังการรวมตัวกันนี่ มันสร้างความเปลี่ยนแปลงอะไรกับแผ่นดินบ้างคะ
มันคือกระบวนการสร้างแผ่นดินเลยครับ ตลอดหลายพันปีที่ผ่านมาเนี่ย แม่น้ำทั้งสี่สายได้พัดพาเอาตะกอนดินที่อุดมสมบูรณ์จากภูเขา ลงมาทับถมกันเรื่อยๆ จนเกิดเป็นที่ราบลุ่มที่กว้างใหญ่ และก็อุดมสมบูรณ์ที่สุดของประเทศ พูดง่ายๆคือแผ่นดินภาคกลางส่วนใหญ่ที่เรายืนอยู่ทุกวันนี้ ก็คือของขวัญจากแม่น้ำสี่สายนี้นี่เอง
ก็เลยไม่แปลกเลยที่จะกลายเป็นอู่ข้าวอู่น้ำแล้วก็เป็นที่ตั้งของเมืองหลวงมาทุกยุคทุกสมัย
ถูกต้องครับ แล้วในภาคอื่นๆ ก็มีเส้นเลือดสำคัญเหมือนกันนะครับ อย่างภาคอีสานที่กว้างใหญ่มาก
ใช่ค่ะ
หัวใจของอีสานก็คือแม่น้ำสองสาย คือแม่น้ำชีซึ่งเป็นแม่น้ำที่ยาวที่สุดในประเทศไทย กับแม่น้ำมูล
อืม
สองสายนี้ก็เปรียบเสมือนเส้นเลือดที่คอยหล่อเลี้ยงที่ราบสูงโคราช แล้วก็แน่นอนว่ามีแม่น้ำโขงที่เป็นพรมแดนธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่ด้วย ซึ่งจุดที่แม่น้ำมูลไหลไปบรรจบกับแม่น้ำโขงที่อุบลราชธานี เป็นภาพที่น่าทึ่งมากนะครับ
ดิฉันเคยเห็นภาพจากแหล่งข้อมูลค่ะ ที่เรียกว่าแม่น้ำสองสี ใช่ไหมคะ ที่สายน้ำสองสายไหลคู่กันไปเลย
ใช่เลยครับ มันเกิดจากความแตกต่างของตะกอนในน้ำ แม่น้ำโขงที่เดินทางไกลมาจากหิมาลัยเนี่ย น้ำจะขุ่นๆหน่อย สีเหมือนสีปูน
อือหือ
ส่วนแม่น้ำมูลที่มาจากในประเทศ น้ำจะใสกว่า เป็นสีครามเข้ม พอมาเจอกันมันเลยเกิดเป็นภาพที่สวยงามมากๆเลย
พอพูดถึงภาคอีสานแล้วที่ราบสูงโคราชเนี่ยมีลักษณะพิเศษมากนะคะ คือถูกล้อมรอบด้วยภูเขาสูงเหมือนเป็นป้อมปราการเลย แต่ข้างในกลับเต็มไปด้วยความท้าทาย
เป็นความขัดแย้งที่กำหนดวิถีชีวิตเลยครับ คือข้างนอกเป็นกำแพงภูเขา แต่สมบัติที่อยู่ข้างในกลับกลายเป็นดินทรายที่ไม่อุ้มน้ำ
แถมยังมีปัญหาเฉพาะตัวคือ ดินเค็มอีก
ใช่ครับ ดินเค็ม
ดินเค็มนี่มันมาจากไหนคะ ไม่ได้อยู่ใกล้ทะเลสักหน่อย
มันมาจากสิ่งที่ซ่อนอยู่ใต้ดินครับ ใต้ที่ราบสูงโคราช มีชั้นเกลือหินขนาดใหญ่อยู่ พอฝนตกลงมา น้ำก็จะซึมลงไปละลายเกลือพวกนี้ พอถึงหน้าร้อน แดดแรงๆ น้ำใต้ดินก็จะระเหยกลับขึ้นมาที่ผิวหน้าดินอีกครั้ง แต่คราวนี้มันพาเอาเกลือติดขึ้นมาด้วย
อ๋อ
พอระเหยหมดก็จะทิ้งคราบเกลือขาวๆไว้บนดิน ทำให้เพาะปลูกอะไรก็ลำบากไปหมด บวกกับอากาศที่สุดขั้วด้วย หน้าหนาวก็หนาวจัด หน้าร้อนก็ร้อนระอุ
โห เจอโจทย์ยากรอบด้านขนาดนี้ แล้วคนอีสานมีวิธีปรับตัวกับความท้าทายพวกนี้ยังไงคะ ในแหล่งข้อมูลเหมือนจะเน้นไปที่เรื่องอาหารการกินเป็นพิเศษเลย
ถูกต้องครับ เพราะเมื่อการเพาะปลูกพืชสดมันไม่แน่นอน กุญแจสำคัญในการอยู่รอดก็คือ การถนอมอาหาร และภูมิปัญญาขั้นสุดยอดที่ตอบโจทย์นี้ก็คือ ปลาร้าครับ นี่ไม่ใช่แค่อาหารนะ แต่มันคือยุทธศาสตร์การเอาตัวรอดเลย
แหล่งข้อมูลบอกว่า นี่เป็นภูมิปัญญาที่มีมานานกว่า ห้าพัน ปีแล้ว มันคือการเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส เปลี่ยนปลาที่หาได้เยอะมากๆ ในฤดูน้ำหลาก ให้กลายเป็นแหล่งโปรตีนที่เก็บไว้กินได้ตลอดทั้งปี
ใช่เลยครับ มันคือการเล่นแร่แปรธาตุทางอาหารอย่างแท้จริง และภูมิปัญญานี้มันก็หยั่งรากลึกลงไปในวัฒนธรรมด้วย ประเพณีต่างๆ จะผูกพันกับการเกษตร อย่างประเพณีบุญบั้งไฟ
อ๋อ บุญบั้งไฟ
ก็คือ พิธีกรรมที่สะท้อนความปรารถนาอย่างแรงกล้าในการร้องขอฝนจากเบื้องบน ซึ่งมันต่างกันสุดขั้วกับอีกภาคหนึ่งของไทยเลยครับ ที่ปัญหาไม่ใช่การขาดน้ำแต่คือการอยู่กับน้ำที่มากล้นตลอดทั้งปี นั่นก็คือภาคใต้
เป็นการเชื่อมโยงที่เห็นภาพเลยค่ะ จากดินแดนที่ต้องจุดบั้งไฟขอฝน ไปสู่ดินแดนที่เป็นคาบสมุทรถูกขนาบด้วยทะเลสองฝั่งรับลมมรสุมไปเต็ม
เต็มๆเลยครับ การที่มีทะเลทั้งฝั่งอ่าวไทยและอันดามันทำให้ภาคใต้กลายเป็นภาคที่ฝนตกชุกที่สุดในประเทศ จนมีแค่สองฤดู คือฤดูร้อนกับฤดูฝนที่ยาวนานมาก
ๆ ค่ะ
ซึ่งสภาพอากาศแบบนี้กลับเหมาะอย่างยิ่งกับการปลูกพืชเศรษฐกิจที่ชอบน้ำและความชื้นสูง อย่างยางพาราและก็ปาล์มน้ำมัน
แล้วในเชิงประวัติศาสตร์ล่ะคะ การเป็นเหมือนสะพานเชื่อมสองมหาสมุทรแบบนี้มันส่งผลยังไงบ้าง
มันทำให้ภาคใต้กลายเป็นศูนย์กลางการค้าทางทะเลที่สำคัญมาตั้งแต่ยุคโบราณเลยครับ เป็นที่ตั้งของอาณาจักรเก่าแก่ที่รุ่งเรืองอย่างตามพรหมลิง หรือจักรวรรดิศรีวิชัยที่ยิ่งใหญ่
ซึ่งอิทธิพลพวกนี้เราก็ยังเห็นได้ชัดที่สุดก็คงเป็นเรื่องอาหารการกินนี่แหละค่ะ
แน่นอนครับ
รสชาติที่จัดจ้าน การใช้เครื่องเทศโดยเฉพาะขมิ้นที่เป็นเหมือนพระเอกของอาหารใต้เลย
ใช่ครับ แหล่งข้อมูลบอกว่ามันไม่ได้แค่ให้สีสวยนะ แต่มีสรรพคุณช่วยดับกลิ่นคาวของอาหารทะเลที่หาได้ง่ายในพื้นที่ด้วย
แล้วก็ต้องกินคู่กับผักเหนาะหรือผักสดพื้นบ้านเพื่อตัดรสเผ็ดร้อน
เป็นภูมิปัญญาที่ร่างกายสัมผัสได้จริง ๆ ครับ นอกจากอาหารก็ยังมีศิลปะการแสดงที่เป็นเอกลักษณ์อย่างหนังตะลุง แล้วก็สำเนียงภาษาที่เรียกว่าแหลงใต้ที่มีเสน่ห์มาก ๆ
ค่ะ เราเห็นแล้วว่า ภูมิศาสตร์มันเป็นเหมือนผู้กำกับที่คอยจัดวางบทบาทของผู้คนในแต่ละภาคเลย ทีนี้อยากจะชวนคุยต่อค่ะว่า ในยุคปัจจุบันที่เศรษฐกิจเปลี่ยนไปมาก ลักษณะทางภูมิศาสตร์ดั้งเดิมเหล่านี้ มันถูกนำมาต่อยอดเป็นพลังขับเคลื่อนเศรษฐกิจในยุคใหม่ได้ยังไงบ้างคะ
ถ้าจะพูดถึงเรื่องนี้ต้องเริ่มที่ภาคตะวันออกเลยครับ เป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจมาก เพราะเป็นภาคที่มีขนาดเล็กที่สุดในประเทศ แต่กลับกลายเป็นขุมพลังทางเศรษฐกิจที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งไปได้
น่าสนใจนะคะว่าภาคตะวันออกที่คนส่วนใหญ่นึกถึงภาพสวนผลไม้ ทะเลสวยๆ ตอนนี้กลับถูกนิยามใหม่ด้วยโรงงานและเทคโนโลยี
ใช่เลยครับ และรากฐานเดิมของภาคตะวันออกก็มาจากความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาตินะครับ ดินตะกอนจากแม่น้ำบางปะกงทำให้กลายเป็นตะกร้าผลไม้ของประเทศ
อืม
และในอดีตแถบจันทบุรีตราด ยังเคยเป็นแหล่งทับทิมสยาม อัญมณีล้ำค่าที่โด่งดังไปทั่วโลกด้วย
แต่ปัจจุบันพลังขับเคลื่อนหลักเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง ดิฉันเคยได้ยินชื่อโครงการระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออก หรือ อี อี ซี บ่อยมากเลยค่ะ ช่วยอธิบายให้เห็นภาพหน่อยได้ไหมคะว่ามันคืออะไรกันแน่
มันคือเมกะโปรเจกต์ครับ ที่ตั้งเป้าจะพลิกโฉมภาคตะวันออกให้กลายเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมเทคโนโลยีขั้นสูงของภูมิภาค โดยจะเน้นไปที่อุตสาหกรรมเป้าหมายอย่าง ยานยนต์ไฟฟ้า หุ่นยนต์ การบิน และโลจิสติก
โดยมีโครงสร้างพื้นฐานสำคัญอย่างท่าเรือแหลมฉบังเป็นหัวใจสำคัญ
ถูกต้องครับ มันคือการต่อยอดจากทำเลที่ตั้งที่ติดทะเลและใกล้เมืองหลวง ไปสู่การเป็นเครื่องยนต์เศรษฐกิจยุคใหม่นั่นเอง
น่าสนใจนะคะว่าภาคตะวันออกที่คนส่วนใหญ่นึกถึงภาพสวนผลไม้ ทะเลสวยๆ ตอนนี้กลับถูกนิยามใหม่ด้วยโรงงานและเทคโนโลยี
ใช่เลยครับ และรากฐานเดิมของภาคตะวันออกก็มาจากความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาตินะครับ ดินตะกอนจากแม่น้ำบางปะกงทำให้กลายเป็นตะกร้าผลไม้ของประเทศ
อืม
และในอดีตแถบจันทบุรีตราดยังเคยเป็นแหล่งทับทิมสยาม อัญมณีล้ำค่าที่โด่งดังไปทั่วโลกด้วย
แต่ปัจจุบันพลังขับเคลื่อนหลักเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง ดิฉันเคยได้ยินชื่อโครงการระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออก หรือ อี อี ซี บ่อยมากเลยค่ะ ช่วยอธิบายให้เห็นภาพหน่อยได้ไหมคะว่ามันคืออะไรกันแน่
มันคือเมกะโปรเจกต์ครับ ที่ตั้งเป้าจะพลิกโฉมภาคตะวันออกให้กลายเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมเทคโนโลยีขั้นสูงของภูมิภาค โดยจะเน้นไปที่อุตสาหกรรมเป้าหมายอย่าง ยานยนต์ไฟฟ้า หุ่นยนต์ การบินและโลจิสติกส์
โดยมีโครงสร้างพื้นฐานสำคัญอย่างท่าเรือแหลมฉบังเป็นหัวใจสำคัญ
ถูกต้องครับ มันคือการต่อยอดจากทำเลที่ตั้งที่ติดทะเลและใกล้เมืองหลวง ไปสู่การเป็นเครื่องยนต์เศรษฐกิจยุคใหม่นั่นเอง
เป็นการเปลี่ยนผ่านที่ยิ่งใหญ่จริง ๆ ค่ะ ว่าแต่พอพูดถึงการต่อยอดทางเศรษฐกิจ เราย้อนกลับไปที่ภาคตะวันตกอีกสักนิดได้ไหมคะ ที่เราคุยกันตอนต้นว่าเป็นดินแดนแห่งกำแพงธรรมชาติ และเขตเงาฝน ฟังดูเหมือนจะมีแต่ข้อจำกัด แต่จริง ๆ แล้วมันมีโอกาสทางเศรษฐกิจซ่อนอยู่เยอะเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นอีกหนึ่งความขัดแย้งที่น่าทึ่ง แม้จะอยู่ในเขตเงาฝน แต่หลังกำแพงภูเขานั้นกลับอุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรที่หลากหลายมาก
ในแหล่งข้อมูลให้ภาพที่ชัดเจนเลยค่ะว่า ที่นี่เป็นที่ตั้งของผืนป่าตะวันตกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ อย่างอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน และในแนวเทือกเขาเหล่านั้นก็ยังซ่อนแร่ธาตุใต้ดินที่สำคัญไว้มากมาย ทั้งทองคำดีบุก หรืออัญมณีอย่างไพลินที่กาญจนบุรี
ซึ่งทรัพยากรเหล่านี้ก็เชื่อมโยงกับเศรษฐกิจหลักของภูมิภาคโดยตรง คือการเกษตรกรรมพืชไร่อย่างอ้อย มันสำปะหลังที่ทนแล้งได้ดี และที่สำคัญที่สุดคือ การค้าชายแดน
อ๋อ การค้าชายแดน
ครับ คึกคักมากเพราะมันอยู่ติดชายแดนแป๊ะๆเลย
ด่านชายแดนอย่างด่านแม่สอดที่ตาก หรือด่านเจดีย์สามองค์ที่กาญจนบุรี ก็เลยไม่ได้เป็นแค่จุดผ่านแดน แต่เป็นเหมือนเส้นเลือดใหญ่ทางเศรษฐกิจและวัฒนธรรมที่เชื่อมชีวิตของผู้คนสองฝั่งเข้าไว้ด้วยกัน
ถูกต้องครับ มันคือภาพที่สมบูรณ์แบบของดินแดนที่กำแพงธรรมชาติไม่ได้เป็นข้อจำกัด
แต่กลับสร้างโอกาสและเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครขึ้นมาได้
การพูดคุยของเราวันนี้เหมือนได้เดินทางสำรวจทั่วประเทศเลยนะคะ เราได้เห็นแล้วว่าเทือกเขาสามารถเป็นได้ทั้งกำแพง และเป็นเบ้าหลอมวัฒนธรรม ความท้าทายของผืนดินก็จุดประกายภูมิปัญญาที่น่าทึ่ง
และทำเลที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ก็สามารถกำหนดโชคชะตาทางเศรษฐกิจได้จริง ๆ ครับ ตั้งแต่อาณาจักรล้านนาในหุบเขา ไปจนถึงเขตเศรษฐกิจพิเศษ อี อี ซี บนชายฝั่งทะเล
ใช่ค่ะ
สิ่งที่อยากจะตอกย้ำในตอนท้ายก็คือ ภูมิศาสตร์ไม่ใช่แค่ฉากหลังของประวัติศาสตร์นะครับ แต่มันคือพลังที่ขับเคลื่อน และก่อร่างสร้างตัวตนของความเป็นไทยในทุกมิติ ตั้งแต่อาหารที่เรากิน ประเพณีที่เราเฉลิมฉลอง ไปจนถึงภาษาที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน แม้แต่การที่เราแบ่งประเทศออกเป็น หก ภาค ก็ล้วนมีรากฐานมาจากลักษณะทางภูมิประเทศ ภูมิอากาศ และวัฒนธรรมเหล่านี้แหละครับ
และสุดท้ายนี้ค่ะ ในยุคที่สภาพภูมิอากาศโลกกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรง แหล่งข้อมูลที่เรามีก็ชี้ว่านี่คือความท้าทายระลอกใหม่ที่คนไทยต้องเผชิญ เลยอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดค่ะว่า ในเมื่อวัฒนธรรมไทยในแต่ละภาค ผูกพันกับจังหวะของลมมรสุม และภูมิประเทศอย่างลึกซึ้งมานับพันปี อยากชวนให้ลองคิดต่อว่า วัฒนธรรมที่ถูกหล่อหลอมจากผืนดินเหล่านี้ จะต้องปรับตัวอีกครั้งอย่างไร เพื่อเผชิญหน้ากับอนาคตที่เปลี่ยนแปลงไปค่ะ